โอเคพร้อมแล้วยกขานวดจ้ะเฮิบเฮิบเฮิบเออเอามองกล้องจ้ะเฮิบเฮิบนวดกันไว้เออเฮิบเฮิบเฮิบย้ำกันไว้เฮิบเฮิบเฮิบนวดจ้ะนวดเอ้ยเอ้ยเอ้ย
นวดแล้วโอ้ เดี๋ยวตัวแบนไหมเนี่ย <laughs>
เอ้ยเอ้ยนี่นวดกันไว้โอเค
เดี๋ยวพี่เบนตัวแบนพอดี
อ่าไปเชิญน้องท่านที่สอง้เลย
เสร็จแล ว
bm and Porsche
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่
หัวหินซาฟารี
โอ้นี่เรามาเที่ยวหัวหินซาฟารีกันนะครับ วันนี้เรามาดูสัตว์กัน มาดูโชว์แสดงสัตว์เนาะ
ใช่แล้ว
อ่า แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับว่ามีสัตว์มีโชว์อะไรให้เราได้เล่นกันดูบ้างครับ
ตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลย โอเค งั้นก็
อ๋อ นี่คือราคาของแต่ละอย่างเนาะ อันนี้สี่อย่างผู้ใหญ่สองร้อยเด็กร้อยห้าสิบ นี่ก็ตามป้ายเลย แต่ละราคามันจะมีแบบจำกัดการเข้าเนาะ
ใช่
ว่าดูแสดงอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้าง นี่ อ่าเดี๋ยวให้อามาไปซื้อก่อนครับ อ่า เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วซื้อตั๋วแบบผู้ใหญ่แปดร้อยเด็กห้าร้อยเนาะ อ่าจะมีใช่หมาทุกอย่างเลยจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลให้เราคนหนึ่งนะครับ จะพาเราไปตามที่ต่างๆ ให้น้องได้ไปถ่ายรูปกับเสือด้วยเนาะ เราเข้ามาด้านในแล้ว หุยนี่เป็นกรงเสือ
ตัวใหญ่อ่ะดูสิป๊าป๊าตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เสือยังกับสิงโตเนี่ยตัวใหญ่มาก
นู่นไงเขานอนอยู่ เสือหรือสิงโตเนี่ย ลูกครึ่งเหรอ
ลูกครึ่งสิงโตเหรอครับโอ้ยลูกครึ่งสิงโต เสือผสมสิงโต
ไม่อยากขายพูดกี่ภาษาอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นไลเกอร์
พูดกี่ภาษา
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราได้เข้าไปข้างในด้วยครับ อันนี้ราคาช่วงโควิดเนาะ ราคาจะพิเศษหน่อย
อ่าฮะเขาว่าปกติแล้วนะ
ปกติจะแพงกว่านี้พันกว่าบาท พันกว่าบาทยังไม่ได้นั่งช้างด้วยนะ
ใช่แค่เสืออย่างเดียว
ใช่เสืออย่างเดียว แต่เนี้ยตอนนี้เป็นช่วงโควิดแปดร้อยได้ทุกอย่างเลย ได้นั่งช้าง ได้ถ่ายรูปกับเสือ ได้เล่นกับเสือ
อยู่ข้างในบีเอ็มเห็นไหม
นู่นนู่นกรงนู้นคล้ายๆแรคคูนเลย ดิมเมอร์พี่เขาบอกตัวดิมเมอร์ นู่นนี่เสือลายพาดกรกรงเนี้ย
มันก็เสืออังกอร์เลย
โอ้ลายสวยมาก
โอ้
อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในครับ หุยนู่นข้างในเป็นลูกเสือ มีเสือสีขาวด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ
มันดูแบบนี้
อ่าเดี๋ยวกระเป๋าวางก่อนครับ
ไม่ให้จับขา
ดูพี่เบมนอนกับเสือแล้ว
มองนี่ลงมองนี่ลงมองนี่ลง
ปอเช่มองกล้องครับปอเช่ นี่ให้พี่เบมไปถ่ายรูปกับเสือเสือขาว นี่เอามาถ่ายกับเสือขาวแล้ว อ่าไปเราถ่ายรูปกับเสือตัวเล็กเสร็จแล้วไปครับ ว้าวนี่เราเข้า เสือเสือใหญ่แล้วเนี่ย โอ้ตัวเบลเลอร์เลย
ใหญ่ครับอันนี้เป็นไซส์กลางของเราครับ
โอ้ยนี่ยังไม่ใหญ่อีกเหรอ พี่เขาบอกยังไม่ใหญ่ครับ
เดี๋ยวด้านนี้กันนะครับ เดี๋ยวนั่งที่โต๊ะก่อนนะครับผม
เดี๋ยวเราผูกไว้หมดแล้วครับ
อันนี้ยังไม่ใหญ่ครับถ้าจะใหญ่กว่านี้กับผมเลยครับ
โอ้ยตัวเบลเลอร์เลย
ยังครับ
นู่นดูดูตัวข้างบนนู่น ใหญ่มาก ไปเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับเสือใหญ่แล้วครับ
อ๋อจังก็มองกล้องไว้นะครับนั่งลองรบกวนมองกล้องไว้นะครับน้องครับมองกล้องนะครับ
จับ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 เลยครับจับเลยครับอย่าเตะเขานะครับเตะเขาระวัง
จับเลยวางเลย
น้องน้องถ่ายไปหน่อยนะครับ บังนะน้องไม่เห็นนะน้องผู้หญิงอ่า มองกล้องไว้นะครับหนึ่งหนึ่งสองอีกรูปนะครับพี่น้องถ่ายนิดหนึ่งสอง
ดูหมามากับน้องเบลลี่ถ่ายกับเสือใหญ่
ยิ้มยิ้มชี้
โอ้ยเสือตัวใหญ่มาก นี่เสือไซบีเรียใช่ไหมครับ โอ้ยนี่พันธุ์ไซบีเรียเลย อ่าเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับเสือตัวใหญ่สุดของที่นี่กันเลย ไลเกอร์เสือผสมสิงโต ว้าว ไปดูขนาดความยักษ์ของเขากันครับ
เสือตัวนี้พูดได้สองภาษานะ
ใช่เหรอครับ <laughs> พันธุ์ผสมเลยโอ้ยดูตัวใหญ่มาก ดู
ไซส์เล็กครับ
ฮะ
ไซส์เล็กกว่าช้างนิดนึงครับ
อะไรเล็กกว่าช้าง มัน มันใหญ่กว่าคนแล้วครับเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่มาก
ใจดีมากครับถึงน่าจะดูโหดครับแต่อยู่ในโหมดคิตตี้ครับ
อันนี้เขาผสมสิงโตไง
พ่อเป็นสิงโตครับแม่เป็นเสือครับ
อืม
เป็นไลเกอร์ครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน
ป๊าป๊ากำลัง
กล้องนะครับหนึ่งสอง
เสืออยู่นะครับ
ได้ครับ
อ่าน้องมาด้านนี้ครับ
อ่านี่จะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยดูแลพวกเรานะครับ กันความปลอดภัย
ที่เยอะไปนิดนึงนะครับ
อ่าเจ้าหน้าที่เยอะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ อันนี้ดีมากเลย
ขอบพระคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม เสร็จจากถ่ายรูปไปดูโชว์เสือกันแล้วครับผม ไป ไปเดี๋ยวเราไปดูโชว์เสือนะครับ โอ้ ดูเสือเดินสองขา
Go, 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 yes, Shanku! Clap your hands for Shanku.
อ่าอันนี้เสือไซส์เล็กนะ เดี๋ยวจะมีเสือโชว์เสือไซส์ใหญ่ด้วย
The Siberian tiger, welcome.
ว้าว ตอนนี้เสือไซบีเรียน
Siberian tiger from Russia. And up.
โอ้
It's now Jasmine on the rope bridge.
Hello. Are you ready?
Jasmine, ready? Up. Let's
ว้าว นี่เสือเดินไต่เชือก
Yes, Jasmine. Good girl, Jasmine.
สนุกไหมครับ
สนุกไหมคะลูก
สนุกเนาะ
Jasmine, ready? Yes, Paula. Good girl, Paula.
นี่เขาเดินไต่
And yes, one more. And wow, clap your hands for Dimo. Paula, ready? And go!
โอ้
Yes, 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 go, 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 go! Yeah, go!
นี่เดินถอยหลังด้วย
Yes, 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 go, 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 go!
โอ้มีนั่งด้วย
Your hands again!
And up. ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ Thank you very much. Bye bye. Thank you to our trainer, Mister C.
อ่าดูเสือจบแล้วเดี๋ยวเราไปดูโชว์ช้างต่อกันนะครับ อ่านี่จากรูปไอ้ตะกี้ที่เราไปถ่ายกับเสือต่างๆเนาะอันนี้เป็นรูปของทางที่นี่เราก็มาซื้อมาเลือกซื้อกันได้เป็นรูปของพวกเราเอง มุมต่างๆจะสวยสวยทั้งนั้นเลย
ลูกค้าเหมาทำไง
ขอบคุณครับ <laughs> นี่เราเหมารูปพี่เขาเลยพี่เขาถ่ายมาสวยครับ อืมที่นี่มีสัตว์เยอะแยะเลยแต่เดี๋ยวเราไปดูโชว์ช้างกันก่อน นี่มีนกแก้วมาคอด้วย ดูอ่าเดี๋ยวเราไปดูโชว์ช้างกันก่อนครับเดี๋ยวไม่ทัน นี่ตามทางเดินก็มีสัตว์ต่างๆอุ้ยนี่อะไรเนี่ยชะนีชะนีชะนีปัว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 เนี่ยทางเดินเขาร่มรื่นมากเลยมีต้นไม้ตลอดข้างทางเลย
ดูดิสะอาดมากเลย
ใช่แล้วสะอาดด้วยนะดูเขารักษาความสะอาดได้ดีมากเลย มีเสียงนกร้องแบบธรรมชาติเลยนะ นี่ตรงนี้ให้อาหารยีราฟ เดี๋ยวเราค่อยมาให้ไปดูโชว์ช้างก่อน มาแล้วโชว์ช้างเริ่มแล้วครับ
เอาละครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับแขกทุกท่านนะครับเข้าสู่หัวหินซาฟารีกันครับเอาละครับเดี๋ยวเราครับมาพบและสัมผัสนะครับกับการแสดงโชว์นะครับของช้างน้อยแสนรู้ครับจากหัวหินซาฟารีก็ตัวแตกไม่แตกแอนเวท
ช้างมาแล้ว
โอ้โห แตกไปแล้วจ้า
อ่ามีให้อาหารช้างด้วยนะ
อาหารช้างครับ เพียงแต่จะมาดูกับน้องช้างเรื่องศิลปะครับกับการวาดรูปนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ว่าน้องช้างครับจะวาดศิลปะในการวาดรูปครับวันนี้จะเป็นรูปอะไรครับสีสันจะสดสวย
ดูช้างวาดรูประบายสี
น้องช้างทั้งสองเชือกสองดาราได้ครับ
เสร็จแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณจ้า อะไรครับวันนี้นะครับเป็นรูปต้นไม้นะครับสีสันสดสวยกันทีเดียวนะครับเอาละครับวันนี้นะครับบรรดาท่านผู้ชมท่านใดนะครับเห็นศิลปะของน้องช้างกันแล้วอ่าครับวันนี้นะครับอยากจะได้รูปภาพของน้องช้างอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันได้นะครับเพียงรูปละสองร้อยห้าสิบบาทจ้า ล่างกันเลยจ้ามาแล้วสอง
นี่เดี๋ยวให้พี่เบมไปลอดท้องช้าง
ขาดอีกหนึ่งจ้าอีกหนึ่งท่านมีไหมจ้าอารมณ์มาเลย หนึ่งท่านครับคุณผู้หญิงก็ได้คุณผู้ชายก็ดีลงมาเลยอีกหนึ่งอีกหนึ่งท่าน
พี่เบมไปแล้ว
เชิญเลยจ้าอาลงมาครับ
นี่พี่เบมไปรอแล้วครับ
อ่าอีกหนึ่งท่านจ้ามีไหมจ้า มาแล้วอ้าวแตะนิดแตะหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวใจเออตรงนั้นแหละหัวใจจับดูเอออ่ะแตะแตะแตะเข้าไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตะแตะเออเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่เฮ้ย
มาแล้วช้างมาแล้ว
เอาพร้อมแล้วก้าวขาข้ามมาเออเดิน้
โอ ข้ามแล
เออ้
ว
เดินเออเดินโอเคครับขอเสียงปรบมือกับน้องนิวเยียร์จ้า
นี่พี่เบมกล้ามากเลย
อ่ะน้องนอนคว่ำหน้ามาเลยจ้า
อ้าวพี่เบมอีกรอบนึง
อ่ะนอนคว่ำหน้านอนคว่ำหน้าลง โอเคครับนอนคว่ำหน้าเลยนะครับอย่างนั้นแหละจ้า ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้จะให้ช้างนวดให้นะเอ๊บนอนลงไปจ้าโอเคนะครับ
เดี๋ยวพี่เบมให้ช้างนวดด้วย
อ่าเดี๋ยวมองแต่กล้องครับไม่ต้องมองช้างเอาวันนี้รับหน้าที่โดยน้องพานทองหมอนวดของเรามาแล้วจะน้องพานทองอ่ะเด้ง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 ดี ว่ายังไงจะน้องพานทองนี่มากันแล้วอ่ะขอประทานโทษนะจ๊ะน้องจ๋าเดี๋ยวพานทองจะมานวดให้นะเอาว่ายังไงอ่ะแตะแตะแตะดูหน่อยอ่ะจับเส้นจับสายหน่อยเร็วเอิบเอิบอ่ะเส้นตรงไหนมันตึงเส้นตรงไหนมันหย่อนครับแตะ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 เข้าไว้อ่ะจับนิดจับหน่อยจับเข้าไว้จ้าแตะเข้าไปเออจับนิดจับหน่อยนี่แตะเข้าไว้จะพานทองโอเคพร้อมแล้วยกขานวดจ้าเอิบเอิบเอิบเออเอามองกล้องจ้าเอิบเอิบนวดเข้าไว้เออเอิบเอิบเอิบย้ำเข้าไว้เอิบเอิบเอิบนวดจะนวดเอ้ยเอ้ยเอ้
หมอนวดมาแล้วหมอนวด <laughs> นวดแล้วโอ้ <laughs> เดี๋ยวตัวแบนไหมเนี่ย <laughs>
ยเอ้ยนี่นวดเข้าไว้โอเค
เดี๋ยวพี่เบมตัวแบนพอดี
อ่าไปเชิญน้องท่านที่สอง้เลย
เสร็จแล ว
มาแล้วนี่นะครับผม
เก่งมากครับพี่เบม
ใจสนามเจอ
นี่โชว์ช้างเตะฟุตบอลแล้ว
อ้าววันนี้ขอเชิญนะครับส่งรูปฟุตบอลให้กับกรรมการดูรูปแรกครับของนงพาโชคอาจจะขึ้นมาจะนงพาโชคจะเร่งให้ดีว่ายังไงจะลูกแรกจะเข้าไปเข้าสับปั๊บอ๋อ
โอ้
ลูกนี้ครับใช้ปลายเล็บสะกิดเพียงเบาๆเจอเอาน้องก้านกล้วยจะน้องก้านกล้วยว่ายังไงสับปั๊บโอ้ ลูกนี้ยังเขวครับยังเขว ว่ายังไงจ้าน้องเชอรี่สับปั๊บเฮ้ย
โอ้
ยังครับยังไม่เข้า
ย
บนครับขอบคุณจ้า อะไรครับวันนี้นะครับท่านใดมีอาหารเลี้ยงน้องช้างอายืดเลยจ้ายืดเลย
อ่าพี่เบมให้อาหารหน่อยครับ
อายืดใส่มือยืดใส่งวงให้น้องช้างกันเลยครับอาหารเลี้ยงช้างนะครับแน่ครับเพียง นะครับอ่านี่นะครับยื่นเลยท่านใดยังไม่มีนะครับติดต่อกันเลยกับแม่ค้าจำหน่ายอาหารช้างครับเพียงตะกร้าละหนึ่งร้อยบาทจ้าติดต่อกันได้เลยนะครับ อาเดี๋ยวชุดต่อไปมาดูกับน้องช้างเล่นกีฬากันอีกหนึ่งชนิดครับวันนี้จะเข้าไม่เข้าตามจังหวะเอาเล่นเล่นอ่านชุด
นี่ชุดบาสแล้วชุดบาส
ปึ๊บ
โอ้
ยังครับยังไม่เข้า
ยไม่เข้า
ว่ายังไงจ้า น้องเชอรี่ลูกที่สองแล้วเข้าไม่เข้าแอนเฮ้ย
<laughs>
<laughs> แรงไม่ถึงจ้าลูกนี้ เข้าไม่เข้าเว้ยปั๊บโอ้ย ยังอีกแล้วยังอีกแล้ว เร็ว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 มาเร็วแล้วว่ายังไงน้องนิวเยียเยี่ยมไปแล้ว ลูก น้องดัมโบ้น้องดัมโบ้เร็วเร็วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยน้องนิวเยียครับเป็นฝ่ายชนะจ้า เยี่ยมไปอีกลูกด้านหลังครับ อีกด้านหลังด้านหลังครับบายจ้า บายบายครับเอาขอเสียงปรบมือกับน้องช้างกันด้วยจ้า อากรอบเกินกระกอบ ยื่นใส่งวงให้น้องช้างกันเลยนะครับอยากจะมีทิปมีรางวัลครับอายื่นเลยนะครับจะเป็นไปยี่สิบเก้าเก้าครับไปห้าสิบผู้ผู้ไปร้อยผ่านทางครับวันนี้ก็ยื่นเลยจ้ายื่นใส่งวงยื่นใส่งวงให้น้องช้างกันได้เลยครับหรือว่ายื่นใส่ตะกร้าให้กับน้องช้างกันได้เลยจ้า
อ่าปอเช่ป้อนอาหารช้างเลยครับ อ่ารีบให้รีบให้ครับ
อะไรครับเดี๋ยวรายการต่อไปครับก็จะเป็นการแสดงโชว์นะครับผมจับจระเข้ด้วยมือเปล่าในเวลานะครับบ่ายสามโมงสี่สิบห้านาทีก็จะเป็นการแสดง
โอ้ยช้างมาบุกถึงตะกร้าแล้วพี่เบม <laughs> ช้างมาบุกถึงที่เลย อ่าโชว์ช้างจบแล้วเดี๋ยวเราไปดูโชว์อะไรต่อครับ ว้าวไปดูโชว์จระเข้กันต่อเลย
ชอบตอนตอนนวดให้
อ่าตะกี้พี่เบมให้ช้างเดินข้ามกับนวดนวดหลังนวดนวดตูดใช่ไหม <laughs> นวดนวดตูดนวดหลังเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปดูโชว์จระเข้กันต่อครับ